สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Inside DraftSight อีกครั้งนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะพาไปดูวิธีการเปลี่ยน User Interface ของโปรแกรม DraftSight ง่ายๆด้วยตัวเองนะครับ ภายในโปรแกรม DraftSight ของเรานะครับ ก็จะมี option ให้เราสามารถเลือกปรับเปลี่ยน Interface ได้ตามความถนัดตามความชอบนะครับ ตามความเหมาะสมในการใช้งานได้เลย เริ่มต้นที่ Interface แรกเลย ก็จะเป็น Interface ที่ผมเปิดใช้งานอยู่ณขณะนี้นะครับ จะเรียกว่า Interface แบบ Drafting and Annotation ตามที่โชว์อยู่ทางด้านบนเลย Interface ในลักษณะนี้นะครับ จะเป็นการจัดวางชุดคำสั่งในลักษณะที่เป็น Ribbon Style ชุดคำสั่งต่างๆเนี่ยจะถูกจัดวางเพื่อให้ง่ายต่อการคลิกใช้งาน โดยชุดคำสั่งเนี่ยจะเปลี่ยนไปตาม Ribbon Tab ต่างๆเลย Interface แบบแรกนี้จะเหมาะกับผู้ใช้งานที่ถนัดหรือว่าชอบในการคลิกใช้งานคำสั่งจากชุดคำสั่งทางด้านบน แต่สำหรับผู้ใช้งาน CAD ยุคเก่าเนี่ยอาจจะไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วจะถนัดในการพิมพ์เพื่อใช้งานคำสั่งผ่าน Command Line มากกว่า จะไม่มีการคลิกใช้งานคำสั่งจากชุดคำสั่งทางด้านบนนะครับ และด้วยความที่การจัดเรียงชุดคำสั่งในลักษณะ Ribbon แบบนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะกินพื้นที่ แถมเราไม่ได้ใช้อีกด้วย มันก็จะทำให้หน้าต่างพื้นที่ Design Area ของเราเนี่ยเล็กลงไปด้วย ผู้ใช้งาน CAD รุ่นเก่าเนี่ยก็เลยจะนิยมเป็น Interface ในลักษณะถัดไปมากกว่านะครับ
การเลือกปรับเปลี่ยน Interface นะครับ ให้เราไปที่แถบทางด้านบนนะ จะมีลูกศรนะครับทางด้านขวามือ ให้เราคลิกซ้าย1ที drop down ลงมา จาก Drafting and Annotation ที่ผมใช้งานอยู่นะครับ ที่เป็น Ribbon Style ผมจะเลือกเป็นแบบ Classic แบบนี้จะถูกใจกับผู้ใช้งาน CAD ยุคเก่าแน่นอนนะครับ พอเราคลิกเลือกแล้วนะครับ Interface เนี่ยจะปรับเปลี่ยนให้เราในทันทีเลย จะเหมาะสำหรับผู้ใช้งานที่ถนัดในการพิมพ์คำสั่งด้วยคีย์บอร์ดผ่าน Command Line ก็เป็นการพิมพ์คำสั่งขึ้นมา แล้วก็เรียกใช้งานแบบนี้เลย จะไม่มีการกดเลือกคลิกจากชุดคำสั่งทางด้านบน สังเกตนะครับว่า ribbon ต่างๆเนี่ยได้หายไปแล้วนะครับ มันจะเป็น toolbar แทนนะครับ จะเป็นลักษณะที่เป็นไอคอนเล็กๆ เป็นคำสั่งพื้นฐานต่างๆ แล้วก็คำสั่งเพิ่มเติมเนี่ยเราก็สามารถคลิกใช้งานได้ที่ pull down เมนูทางด้านบนเลย ซึ่งจะเห็นว่าพอเป็น Interface แบบคลาสสิกในแบบที่ 2 แล้วเนี่ย แถบของชุดคำสั่งต่างๆเนี่ยจะมีขนาดที่เล็กลง เราก็จะได้ Design Area ที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ทีนี้นะครับพิเศษสำหรับผู้ใช้งาน DraftSight Enterprise Plus ที่รองรับกับงาน 3D Modeling นะครับ มันก็จะมี option นะครับ เพิ่มเติมขึ้นมา ก็คือจะเป็น Interface สำหรับ 3D Modeling นะครับ พอเราเลือกเป็น 3D Modeling แล้ว Interface ก็จะเปลี่ยนไปให้เหมาะกับการขึ้นงาน 3D นั่นเองนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ การปรับเปลี่ยน Interface ของโปรแกรม DraftSight ด้วย option ต่างๆ ครับ